alo ทุกคนสบายดีที่ซ่อนในพลจะอีใจมัดเราคูคือเก่าเนาะทุกคนตัวนี้พามาเบืองเงินคัวเนาะควรที่วันใหญ่ที่สุดเนาะเกิดเกิดมาไม่เคยเห็นไม่เคยพดเลยเนาะฉันลำบอนี้มาเบืองคัวและมามาเที่ยวอันมุมบ้านอันบ้านหุ่กูเนาะกินเจเนาะคนตัวนี้มาหอน บันหุ่นกูเลยเนาะทุกคนเดี๋ยวนี้มาแวะเบิ่งองขัวเนาะขัวที่ใหญ่เนาะทุกคนเบิ่งทะลันในพ่นหน่อยน้อเสาเสาคนใหญ่ใหญ่เท่าไหญ่วาน้อทุกคนเนาะนี่เทอมเนาะถึงคัวเนาะทุกคน ใไงเนาะนี่ท่านเขามึ้นข้ามมาไปนะนย้ายย้าเนาะทุกคนนี่พาไปเบิก์กับไก่เนาะกล่องขัวเนาะเบิดนึางพาทุกคนขึ้นไปเทินขัวเนเนาะพาไปเบิร์นาะทุกคนเนาะจะเปลี่ยนในใดแ้เนาะโอ้สวยงามไม่ลีทุกคนนี่ไก่เลย บันเม่ยันในพุทธกุบุหง้คือกันเนาะเพราะว่าในพุทบุสนมาบันที่เคยอยู่อยู่นี่เนาะในพุทธคุบุเคยเนาะนี่ถูกคนงานที่สุดเลยแ่เบึงวิวครับนอนคนเนาะโลงเล้วเนาะัวนี่แม่นั่นเล่ากัน เวียดมาเนาะเมียนมานะเนาะเรากับเมียนมาขวามิตานตะพานนาะทุกคนเรากับเมียนมานะเนาะลาวบางกามเนาะนี่ทุกคนไปไนะสัญญาณเห็นบททุกคนซีซ่ทุกคนมาถ่าลุถ้าลุ่ลมมือนั่งกับว่าจะดูหนังสือหงบทุกคนนี่คนหงบัเนี่ยควนจูอามบอเนาะ อืมแต่ว่าอันนี้เนเาะลาวเนเาะลาวก็เป็น,น,นอ,อนันเจาโจนันบุกเข่าบ่อนเนาะนี่ควมิตรภาพเนาะลาเมียนมาเนาะบากันทุกคนไปเบิ่งนบอลอั่นคือกัมเนาะจะเป็นในได้เทนเนาะทุกคนนี่บุญสุบิโอเนาะทุกคนงันแฮนอิลีนี่เฮนบุทุกคน งานควันขัดอีหลีเนาะครับสิสดเลยโอ้ยทุกคนหอดอันบอลคัวขึ้นกันอันน่ะขอนาะทุกคนทุกคนควันขัดเขาขึ้นไปเฮ็ดเทินนะ่ะเนาะขึ้นไปเป็นเทินนะ่ะนี่ทุกคนเห็นบ่เป็นคันใดเคยขึ้นไปเนาะเป็นคันใดขึ้นไปพ่นเนาะทุกคนนี่ ทุกคนคอนคาดอีหลีนี่เงินหลไหลเนาะทุกคนนี่ลงของแม่น,นาคอมเนาะเอ้ยเปลี่ยนใเสียวเว้ยเปลียนใยามเนาะทุกคนเนาะมาเด้อมาเที่ยวนังกันเนาะผู้ที่ว่าบอกเคยมาบอกเคยพดบอกเคยเจอเนาะมามามา,มาเที่ยวนังกันทุกคน ผู้ที่ว่าเคยมาเคยเห็นแล้วอย่าติดตั้นอีดหรือว่าอย่าเบื่ออีดกโบ,บ,บปนีน้ำทุกคนนอืมทุกคนมันกินเห็นไปบ่โบไกอันขัวบ,บ่ทุกคนเห็นแล้วเนาะผู้ที่เบิ่์ก็เห็นไปแล้วเนาะ ในพนเสียนเคยในพนเนาะทุกคนอย่าเลือดินอย่าเลือดปะเด้อทุกคนติดตันซอดคือเก่าเนาะส,สลักคิดนี่ก่อนในพนก็ามาแวะเบิ่งมาเที่ยวุมบ้านเขากินกินเจีเนาะทุกคนกินเจียนที่บ่านบนที่บ่าใหญ่ที่สุดเนาะ บุญที่ว่าเขาเอิ้นบุญน้อยแมืนบุญกินข้าวไม้เนาะบุญใหญ่แมืนบุญกินเจเนาะทุกคนเนาะนี่อยอะนี่ลงก็ไม่มดนี่เงนนินเนาะนี่ทุกคนมีแต่มาแต่ในพนคนเดียวเนาะโอ้ยคันคนัน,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 ทคน,นทุกคนนี่เฮมบอสนี่เงินโอ้ยทุกคนเบื่อแม่เงินทุกคน เงือนเนาะเถอเขือนเขือนยังก no. ็มีน้องเขือนเนาะนี่ทุกคนภาพคนเนาะอันนี้มื่อกี้วันในพุนอันไปเรื่อเนาะขวนดูนี่เนาะขันไปก็บ่สุดจ้าเถื่อนเนาะประเทศเมียนมาเนาะ มียมากัดเล่าเนทุกคนเนาะไปก็คือโบสุดอัดเท่อนั้นพุกบุจะไปเนาะเพราะวาในมาแต่ในพุนคนเดียวเป็นตาหยันเนาะสัวหมงในพุนขันแลวบะสั่วหมูมันดันเสียมูก็กินใจหมูเลยเนาะเขาก็มีกินเจอะไรยํางวนอยากกินอยากดึงแดนนอนในพุกบุญชั่อมาเลยมาแต็มในพุนคนเดียวเนาะเมื่อมึง เว็บวิวเนาะทุกคนเนาะชวนมาเบ่ดเนาะจะเป็นในใดแท้เนาะนี่ถืกของงานคัดอิริถือถือถืสวยมากๆเลยเนาะทุกคนเนาะเฮ้ยเห็นแล้วนี่คอนคัดอิลีทุกคนนี่เห็นทุกคนคัดเนาะในนี่แมนอันลบใหญ่เที่ยวเนาะ รบใหญ่ท่านไปท่านกลับมาเนาะเนาะมันนี่คนหรือว่าเอารถจัดไปก็ได้เนาะเอารถจัดเที่ยวก็ได้เนาะเนาะมันนี่เนาะในมันนี่คือในพวานเนาะลบใหญ่เที่ยวเนาะท่านไปท่านกลับมาเนาะนี่บนพุนกับแมนเนาะลบจัดหรือว่าคนุถฉีดแมืนยันเที่ยวไปเที่ยวมาก็มีเนาะนี่ท่านสอนท่านเลยเนาะเนาะมันเนาะทุกคนเนาะ Hmm. คนขัดลีสัดดวดข,ดขัดคัดทุกคนเนี่อเคลื่อนเดีวนึงเครื่องไปแล้วทุกคนน,นี่เครื่องเดี๋ยวหนเครื่องไปแล้วทุกคนน,นี่เคลื่อนเนาะนี่เครื่องไปแล้วทุกคน าก็เห็ดสูงพนนทุกคน,นประมาณร้อยเมตรหรือว่าหาสิบเมตรนี่น้อประมาณเห็ดขึ้นมาเห็ดขัวนทุกคนเป็นต่ญาติแท้ๆนทุกคนเนาะอู้ยเสียวที่สุดเลยทุกคนเป็นต่ญาติเป็นตาา่เสียวแท้ไปจำง่าก่อนอทุกคนเนาะ จะได้ก็กดติดตันกดไลค์กดแชร์ให้ในเพื่นในเดอ้อทุกคนพูดที่ว่าอารมณ์ดีหรือว่าพูดที่ว่าใจฮัปมัดเนาะหรือว่าอีโดอีโดซาบันเนาะให้ติดตันให้ในทุกคนบทเบดิน่นบทตปะบทต่นถิ่นเนอในพวกคนขันอีรีเนาะทุกคน เป็นดสัสโยแทะนี่ทุกคนนี่ทุกคนอันนี้นะ่าซื้อเมียนม,มาเนาะอันนี้นะ่าซื้ออังกฤษน,นี่ก็ลาวเนาะทุกคนมา บวาน,นันไปเนาะไทยหนนังกันเด้อคนขันอิลีทุกคนมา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 เด้อทุกคนแล้วไทยอันไปแล้วแล้วทุกคนมาไทยนังกันแล้วไปไปหรือว่าไปเที่ยวโล่หมู่บ้านเนาะบ้านห้วยกูเนาะทุกคนเนาะหมู่บ้านประมาณนี้ทุกคนคนาเล่นเลยเนาะเล็กหน่อยเนาะ

ขัดในติดนะก่อนจอดแล้วทุกคนาาก็เที่ยวไปเที่บ้านนี้ทุกคนบ้นนานนี้นะฮะเงินอ่ะน้ำนมนมไส้คอ,นอในพ่นนะ mà ao mía như này nó ngăn mà nó này ngăn nấm nấm xay ăn ao mía như này nó bắn hồi cô nó ngăn này